และหลังจากที่เครื่องบินมันได้ลงมากระแทกพื้นดังปัง ตัวเครื่องบินนะครับมันก็ไม่ได้ระเบิดออกมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนเขาโล่งใจว่าอ๋อพวกข้าได้ช่วยชีวิตทุกคนบนเครื่องบินได้หมดแล้ว หากแต่ว่าเมื่อทางทีมกู้ภัยได้เปิดประตูเข้าไปในตัวเครื่องบินนะครับ พวกเขาก็พบว่า บุคคลที่ได้อยู่ในเครื่องบินนั้นเนี่ย เขาก็ได้กลายเป็นศพกันแทบทุกคนแล้วครับและบางคนที่ได้กลายเป็นศพเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าจะเป็นศพ ก่อนที่เครื่องบินเนี่ยมันจะตกลงมากระแทกพื้นกันด้วยนะครับซึ่งแบบทำไมกันล่ะคนเขาถึงได้ตายไปก่อนที่เครื่องบินมันจะมาตกกระแทกพื้นด้วยซ้ำนะครับซึ่งคำตอบเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมาจากสิ่งที่เล็กมากเลยและหลายๆคนเนี่ยก็แทบจะไม่เชื่อด้วยซ้ำครับว่าสิ่งเนี้ยมันจะสามารถฆ่าผู้คนได้กว่าหลายร้อยชีวิตเพียงแค่ในเวลาไม่กี่นาทีนะครับโดยเจ้าสิ่งที่ว่าก็คือดุ้นบุหรี่เพียงดุ้นเดียวเท่านั้นเองครับผมที่แบบแล้วบุหรี่ทำไมมันถึงขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินได้หรือว่าทำไมผู้คนเขาถึงได้ตายในลักษณะแปลกๆกันแบบนี้นะครับเราก็มาหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้หรือว่ารายการที่มักจะนำเอาเรื่องราว dark หรือว่าจังไรจากทั่วโลกเนี่ยมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มกันเลยนะครับ โดยแอดเนี่ยก็จะต้องขอเริ่มต้นเรื่องราวจากการที่ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองได้หลับตาดูก่อนแล้วก็นึกสภาพนะว่าเราเนี่ยได้บินขึ้นไปยังสายการบินอันหนึ่งที่มันก็สะดวกสบายมากเลยซึ่งเมื่อเราได้ขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยแอร์โฮสเตสนะครับก็นำน้ำแล้วก็อาหารทุกอย่างมาเสิร์ฟให้กับเราพร้อมกับบอกกับเราว่าท่านผู้โดยสารที่มีเกียรติฮะถ้าหากท่านอยากจะสูบบุหรี่เนี่ยท่านก็สามารถสูบได้นะคะและทางเราเนี่ยก็มีไฟแจ๊ะมาบริการแจ๊ะบุหรี่ให้กับท่านด้วยนะคะคือใช่ครับเพื่อนๆได้ยินไม่ผิดนะครับไอ้สายการบินที่เพื่อนๆได้ขึ้นไปเนี่ยเขาก็ได้มีบริการให้เพื่อนๆสามารถสูบบุหรี่บนเครื่องบินกันได้นะครับผมเพราะว่าเหตุการณ์ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นในวันนี้แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงยุค 70 นะครับผมหรือถ้าเจาะจงไปเลยก็คือในปี 1973 เนี่ยแหละที่ในตอนนั้นนะครับการสูบบุหรี่อะไรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเท่เป็นเรื่องที่คนเขาแบบทำได้กันแบบธรรมดาด้วยคือไอการสูบบุหรี่บนเครื่องบินเนี่ยนะมันยังเป็นสิ่งที่เหมือนกับจะถูกคาดหวังเอาไว้ด้วยว่าทุกคนบนเครื่องบินเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วเขาจะต้องสูบนะครับเนื่องจากว่าการออกแบบเก้าอี้ของเครื่องบินในยุคนั้นเนี่ยเพื่อนๆเชื่อหรือเปล่าว่ามันมีไอตัวเขี่ยบุหรี่ ยังติดอยู่บริเวณที่วางแขนของผู้โดยสารทุกคนเลยคือสมัยก่อนนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่นึกว่าไอการจะจุดไฟบนฟ้าในระดับความสูงกว่า 35,000 ฟุตอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องอันตรายนะครับผมแต่ทว่าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ของเครื่องบิน Boeing 707 สายการบิน Varig Air เที่ยวบินที่ 820 เนี่ยแหละ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันจะเป็นไปไม่เหมือนเดิมอีกเลย ก็คือสักช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มของวันที่ 10 เดือนมกราคมปี 1973 นะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ได้มีกัปตันเครื่องบินฝีมือดีคนหนึ่งเลย ซึ่งเขาก็มีประสบการณ์การบินมาแล้วมากกว่า 18,000 ชั่วโมงที่ชื่อว่ากัปตันกิเบร์โตนะครับ เขาก็ได้นำเครื่องบินออกจากสนามบินของริโอเดจาเนโรของประเทศบราซิล เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่ปารีสแห่งฝรั่งเศสนะครับผม โดยการบินในวันนั้นเนี่ยมันก็จะมีคนสำคัญสำคัญอยู่ด้วยอย่างเช่นพวกประธานสภาสูงของบราซิล หรือว่านักดนตรีชื่อดังอะไรของพวกเขาอะนะครับผม ซึ่งในช่วงแรก ๆ ของการบินเนี่ย เครื่องบินมันก็ได้ออกตัวไปแบบราบรื่นทุกอย่างแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ คือมันจะมีการไปบินพักจอดยังเมืองลีมาของเปรูอยู่สักพัก ก่อนที่เครื่องบินจะบินไปเกือบถึงปารีสแล้วอย่างช่วงประมาณบ่ายแก่ๆของวันต่อมานะครับผม ที่ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการเสิร์ฟอาหารเป็นข้าวเที่ยงให้ผู้โดยสารได้กิน ผู้โดยสารได้เดินไปปังไส้อะไร หรือว่าเมาส์มอยกันบนเครื่องอย่างมีความสุขเรียบร้อยแล้ว โดยที่ ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่า อีกไม่นานเนี่ยมันจะมีหายนะที่น่ากลัวที่สุด ซึ่งจะมาทำให้แทบทุกคนที่อยู่บนเครื่องบินลำนั้นนะครับ ก็จะได้ไปสู่ปารีสกันแบบไม่มีวิญญาณอยู่ในตัวกันเลย โดยเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นจากบทสนทนาอันหนึ่งระหว่างนักบินกับหอบังคับการนะครับ ที่ก็จะมีใจความประมาณว่า จากกัปตันสู่หอบังคับการจากกัปตันสู่หอบังคับการ ตอนนี้เนี่ยเครื่องบินเรากำลังจะลงไปถึงสนามบินยังด้านล่างอีกไม่นานแล้ว แต่ถ้าว่ามันก็อาจจะมีปัญหาอะไรสักนิดนึงนะอ๋อปัญหาอะไรเหรอกัปตัน ปัญหาที่ว่าบนเครื่องบินเราเนี่ยได้มีควันไฟอะไรแปลกๆขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยทาง Flight Attendant หรือว่า Air Hostess นะครับ ก็กำลังไปมุ่งตามหาอยู่ว่าไอ้ควันไฟแปลกๆเนี่ยมันได้เกิดขึ้นมาจากตรงไหนนะที่ระหว่างซึ่งเรากำลังหาอยู่เนี่ยก็ขอให้หอบังคับการด้านล่างเนี่ยช่วยเคลียร์รันเวย์ให้เราหน่อยได้ไหมเราอยากจะได้รันเวย์พิเศษที่อาจจะต้องลงก่อนเวลาโดยด่วนเลยล่ะคืออันนี้เหมือนกับว่าทางสนามบินเวลาเครื่องบินเขาจะขึ้นขึ้นลงจอดแต่ละทีเนี่ยนะเขาจะไม่ใช่แบบอยู่ๆใครจะมาจอดก็แบบพุดเข้าไปจอดได้เลยนะครับคือมันเหมือนกับจะมีการเซตตารางเวลาอะไรกันไว้แล้ว ที่โดยปกติเนี่ยถ้าหากว่าไอ้เครื่องบินที่มันอยู่ด้านหน้ามันยังไม่ไปอ่ะเขาก็ต้องมีการแบบไปบินวนอะไรกันด้วยนะ แต่เหมือนกับเหตุการณ์ในครั้งนี้มันจะเป็นเหตุการณ์เรื่องเร่งด่วนยังไงล่ะ ทางนักบินนะครับ ก็เลยอยากจะให้หอบังคับการด้านล่างเนี่ยหารันเวย์ special ให้กับเขาได้บินลงจอดโดยด่วนหน่อยนะครับ ก่อนที่เครื่องบินอาจจะตกแล้วฉิบหายกันทั้งลำนะครับ ผมไอหอการบินด้านล่างเนี่ยก็เลยได้เปิดรันเวย์ที่ใกล้ๆให้ แต่ก็เหมือนกับมันจะต้องใช้ระยะเวลาการบินอยู่สักนิดหนึ่งเนี่ยแหละครับผมนั่นแหละนักบินนะครับ ก็เลยต้องรีบมุ่งหน้าไปตรงที่ไอ้รันเวย์นั้นน่ะก่อนที่เวลาบนเครื่องบินเขาจะหมดลงนะครับ ซึ่งภาพตัดกลับมาบนเครื่องบินที่ในขณะนี้เนี่ยเหล่าแอร์โฮสเตสต่างๆ ก็พยายามค้นหาที่มาของควันกันอยู่ จนกระทั่งพวกเขาก็ไปสังเกตเห็นว่ามันมีควันจำนวนมากนะครับ แบบได้พุ่งพวยออกมาจากตรงบริเวณห้องน้ำเลย ซึ่งแบบไอเราในตอนนี้ก็คงเดาไปแล้วใช่ไหมว่าโอ้โหมันต้องมีแบบ อีกคนที่ใส่ไม่ดีที่ไหนแน่เลยที่แอบเข้าไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำนะครับแล้วมันก็คงจะไปจุดแบบ10มวน20มวนละมั้งควันมันก็เลยได้ขโมงโฉงเฉงออกมาแบบนั้นนะครับเหล่าแอร์โฮสเตสก็เลยได้เปิดประตูห้องน้ำเข้าไปเลย แต่ทว่าไอสิ่งที่พวกเขาได้พบนะครับก็คือความว่างเปล่าของห้องครับผมคือในห้องนั้นเนี่ยไม่ได้มีใครนั่งสูบบุหรี่อยู่เลยแล้วกลับกันไอ้ควันที่มันควรจะเป็นควันขาวๆของบุหรี่ในตอนแรกเนี่ยตอนนี้มันกลับเปลี่ยนเป็นควันสีดำแบบดำเมี่ยมแล้วนะครับผมมันก็เลยต้องทำให้แอร์โฮสเตสเนี่ยได้โทรไปแจ้งกับกัปตันอีกรอบว่ากัปตันคะกัปตันคะเราได้เจอไฟอยู่ใน lavatory หรือว่าห้องน้ำในด้านหลังแล้วนะคะแต่อีฉันเนี่ยมองไม่เห็นเลยว่ามันเป็นควันที่มันเกิดขึ้นจากอะไรค่ะเพราะว่าไอ้ควันตอนนี้เนี่ยมันได้ดำแล้วก็บดบังวิสัยทัศน์ของฉันไปหมดแล้วค่ะซึ่งระหว่างที่แอร์โฮสเตสกำลังรายงานกัปตันอยู่นะครับพวกแอร์คนอื่นๆที่เหลือเนี่ยเขาก็ไปเตรียมการเอาเครื่องมือดับเพลิงจะมายิงดับต้นตอของไฟนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ไม่รู้จริงๆไงว่าไอ้ต้นตอของไฟมันมาจากไหนคือควันตอนนี้มันเหมือนก็จะดำเมี่ยมกลบไปทั้งห้องน้ำแล้วนะครับแล้วก็เหมือนจะลามปามไปยังที่อื่นด้วยวิสัยทัศน์ของเครื่องบินด้านหลังเนี่ยก็คือแบบแทบจะมองไม่เห็นกันหมดเลยกัปตันของเครื่องบินในตอนนั้นเนี่ยก็เลยบอกให้เหล่าแอร์ทั้งหลายแหละได้รีบอพยพผู้โดยสารเข้ามาไว้ตรงหน้าเครื่องก่อนก็คือตรงที่มันมีควันไฟให้ได้น้อยที่สุดนะครับผมแต่ด้วยความที่ควันไฟมันเหมือนกับจะลามปามไปอย่างเร็วมากยังไงล่ะมันก็เลยได้ทำให้การอพยพผู้คนเนี่ยแทบจะไม่ทันกับจำนวนควันไฟที่ได้พุ่งออกมานะครับคือบรรยากาศของเครื่องบินตอนนั้นมันก็จะแบบชลมุนวุ่นวายแล้วเพราะว่ากว่าแอร์จะมาบอกให้ผู้โดยสารเขาได้อพยพกันนะครับผู้โดยสารทุกคนก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรกันแล้วและในเวลาต่อมาไม่นานเท่านั้นเองแหละครับจากควันแรกๆที่มันได้อยู่แค่ข้างหลังเครื่องใช่ไหมตอนนี้มันก็ฟุ้งมาเต็มข้างหน้าเครื่องแล้วเราก็จะได้ยินเสียงแบบ <coughs> จากผู้โดยสารกันแบบเยอะแยะเลยนะครับบวกกับการเสียงตะโกนของแอร์โฮสเตสที่แบบพยายามจะสื่อสารกับเหล่าแอร์ด้วยกันว่าหาต้นตอของไฟให้เจอแต่ก็หาไม่เจอกันสักทีนะครับผมและหลังๆมาเนี่ยพวกแอร์โฮสเตสก็ได้เริ่มบ่นไปแล้วว่าไอ้กลิ่นที่พวกเขาได้ดมมาเนี่ยมันเหมือนจะไม่ใช่กลิ่นของควันบุหรี่แล้วนะแต่มันเหมือนจะเป็นกลิ่นควันไฟอะไรที่ไม่ธรรมดามากกว่าบุหรี่ซะอีกซึ่ง เมื่อมาถึงเหตุการณ์ในตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะคิดแล้วใช่ไหมว่าแล้วหน้ากากออกซิเจนล่ะไอ้หน้ากากที่มันแบบตกปุ้งลงมาจากเพดานเครื่องบินในตอนที่มันมีเรื่องอะไรแบบนี้ให้ผู้โดยสารได้สูดดมกันเนี่ยทำไมเขายังไม่ไปใช้หน้ากากออกซิเจนแบบนั้นกันอีกล่ะซึ่งเราก็บอกว่าหน้ากากออกซิเจนอ่ะมันก็มีนะครับผมแต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้สูดดมออกซิเจนได้นะเพราะเราต้องบอกก่อนว่าย้อนกลับไปในช่วงยุคปี 1973 นะครับไอ้ระบบของหน้ากากออกซิเจนบนเครื่องบินอ่ะ เขาจะได้ออกแบบมาเพื่อในกรณีที่ความดันของเครื่องบินมันได้ตกลงอย่างเฉียบพลันเท่านั้นไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้รับกับควันขโมงโฉงเฉงที่ได้อยู่ในเครื่องบินแบบนี้นะ ก็เลยทำให้ถึงแม้จะมีหน้ากากออกซิเจนอันนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมและถึงแม้ว่าเครื่องบินในยุคนั้นเนี่ยเขาจะมีระบบระบายควันกันได้นิดหน่อยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับกับควันที่ได้เกิดขึ้นมาเยอะแบบเฉียบพลันขนาดนี้นะครับผมนั่นแหละสภาพของเครื่องบินในตอนนี้เนี่ยก็เลยไม่ต่างอะไรกับเตาเผากระดาษเงินกระดาษทองในศาลเจ้าเลยคือดำเมี่ยมไปทั้งหมดเลยนะครับผมและผู้โดยสารบางคนที่เริ่มทนไม่ไหวในตอนนี้แล้วเนี่ยก็มีการสลบน็อกออกคอพับคาเก้าอี้หรือบางคนก็ล้มตุ๊บลงไปกับพื้นอย่างตลอดเลยส่วนทางฝั่งของแอร์โฮสเตสนะครับเขาก็ยังงงเป็นไก่ตาแตกอยู่ครับว่าแล้วไอเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาจะทำยังไงเขาจะรับมือกันยังไงดีเพราะว่ามันไม่ได้ถูกเขียนเอาไว้ในคู่มือของพวกแอร์กันเลยนะครับคือเอาง่ายๆก็คือแอร์โฮสเตสตอนเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันต่อแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้แต่ภาวนาให้กัปตันนะครับพยายามนำเอาเครื่องบินเนี่ยลงจอดไปยังด้านล่างให้ได้ปลอดภัยแล้วก็เร็วที่สุดแล้วกันแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ณห้องกัปตันเองนะครับมันก็ไม่ได้ดีงามอะไรไปกว่าด้านนอกเลยนะเพราะพอหลังจากที่ควันไฟมันได้จุดติดขึ้นมาสักนิดใช่ไหมในตอนนี้เนี่ยควันดำมันก็เริ่มไหลเข้าไปในห้องของกัปตันแล้วครับที่ถึงแม้ว่าพวกเหล่ากัปตันนะครับเขาจะมีหน้ากากออกซิเจนซึ่งแบบปลอดภัยแล้วก็สามารถสูดออกซิเจนอะไรได้ดีกว่าไอ้หน้ากากที่เขามีไว้ผู้โดยสารธรรมดาข้างนอกนะหากแต่ว่าปัญหาในเวลานี้เลยก็คือวิสัยทัศน์ของกัปตันนะสิที่แบบควันดำตอนนี้เนี่ยมันได้ดำจนแบบบดบังอะไรพวกเขากันหมดแล้วจนกระทั่งกัปตันเนี่ยไม่รู้จะเอาเครื่องลงพื้นยังไงถูกเลยนะครับคือตอนนี้กัปตันเหมือนกับจะมีเวลาเพียงแค่ 2-3 นาทีเท่านั้นนะก่อนที่ควันดำเนี่ยมันจะปกคลุมห้องเขาหมดจนทำให้กัปตันไม่สามารถมองเห็นแม้กระทั่งแผงควบคุมการบินได้นะครับในตอนนั้นเองแหละกัปตันกิเบร์โตผู้ที่มากประสบการณ์นะครับก็เลยต้องทำเรื่องในการเสี่ยงตายเพื่อความอยู่รอดครับผมก็คือกัปตันเนี่ยตัดสินว่าเขาจะไม่เอาเครื่องไปลงยังรันเวย์ที่ได้เปิดให้แล้วเพราะเกรงว่ากว่าเครื่องจะไปถึงเนี่ยคือแบบกัปตันมองไม่เห็นอะไรเครื่องกันก่อนไม่สามารถลงได้แน่กัปตันก็เลยหาที่ว่างๆที่พอจะเห็นได้มากที่สุดนั่นแหละเอาเครื่องไปลงตรงนั้นก่อนนะครับซึ่งกัปตันก็มองไปด้านล่างโอ้ข้างล่างมีสวนผักสวนครัวนี่เอาไปลงกับตรงจุดนั้นก่อนเลยดีไหมซึ่งเมื่อคิดได้เท่านั้นนะครับกัปตันก็ขับเครื่องเนี่ยพุ่งไปลงยังสวนผักสวนครัวนั้นเลยท่ามกลางการโหวกเวกโวยวายของคนจากหอบังคับการด้านล่างนะว่ากัปตันกัปตันจะทำอะไรนะกัปตันเอาเครื่องลงไปไหนกัปตันก็แบบโอ้ข้ามองไม่เห็นอะไรแล้วโว้ย หลังจากนั้นเครื่องก็กระแทกพื้นดัง ปัง อย่างแรงเลยนะครับแล้วมันก็ลากครืดไปด้วยแรงที่แบบเยอะมากคือแรงจนกระทั่งทำให้ไอ้ตัวขาลงจอดเครื่องหรือว่าตัวล้อที่แบบเวลาเครื่องบินจะลงจอดอ่ะมันฉีกขาดแล้วก็กระเด็นไปไม่รู้ยังทิศทางไหนเครื่องยนต์ของตัวเครื่องบินนี่คือแยกไปครูดกับพื้นเครื่องยนต์ลุกเป็นไฟไหม้พึบกันขึ้นมาเลยและตัวของเครื่องบินหลักๆเนี่ย มันก็ได้มาลงจอดยันทุ่งผักข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะมีไฟลุกแบบพุ่มขึ้นทั้งลำกันเลยนะครับผมซึ่งในตอนนั้นแหละมันก็เลยที่ทำให้ทางทีมงานดับเพลิงของฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องรีบเอาไฟนะครับไม่ใช่รีบเอาไฟรีบเอาน้ำนะครับไปช่วยดับไฟเอาไฟไปช่วยยิงนี่คือแบบโอ้โหหรรษากันเลยนะครับผมรีบเอาน้ำไปช่วยดับไฟของเครื่องบินกันก่อนแล้วแบบว่าทางทีมดับเพลิงเนี่ยเขาก็ทำงานได้ดีมากนะคือดับแป๊บๆเนี่ยไฟมันก็แบบเงียบฟึบละตอนนั้นเองทางทีมกู้ภัยข้างนอกเนี่ยเขาก็เหมือนจะโล่งใจไปฉึกหนึ่งว่าแบบอ๋อข้าช่วยชีวิตคนบนเรือบินเอาไว้ได้หมดแล้ว หากแต่ทันทีที่พวกเขาได้แกะประตูเครื่องบินออกแล้วเดินเข้าไปเพื่อจะไปแบบช่วยกู้คนที่อยู่ข้างในออกมานะครับทุกอย่างเนี่ยมันก็กลับต่างไปจากที่ทีมกู้ภัยได้คิดเอาไว้เลยก็คือข้างในเครื่องบินนั้นเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยความเงียบครับผมคือ ไม่มีเสียงร้องแบบเอะอะอะไรเลยแม้กระทั่งคนที่จะมาร้องขอความช่วยเหลือนะไม่มีการกระดุกกระดิกอะไรทั้งสิ้นเลยและความเป็นจริงเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเริ่มเปิดเผยทางทีมกู้ภัยได้เห็นเรื่อยๆนะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยได้ไปเห็นกับสภาพผู้โดยสารทุกคนที่อยู่ในห้องโดยสารนะเนี่ย คอพับหักแบบวิญญาณออกจากร่างกันหมดแล้วอะคือผู้โดยสารกว่า124คนที่ได้ขึ้นไปบนเครื่องบินในลำนั้นเนี่ยนะแทบจะไม่รอดกันเลยสักคนครับคือเหมือนจะรอดมาแค่คนเดียวเองมั้งส่วนอีก10คนที่เหลือซึ่งรอดมาได้เนี่ยก็จะเป็นพวกทีมกัปตันกับพวกลูกเรืออย่างแอร์โฮสเตสอะไรแค่นั้นเองนะครับซึ่งไอ้เรื่องนี้พอฟังดูเผินๆมันก็เหมือนกันน่าจะสมเหตุสมผลดีนะครับเพราะแบบก็พวกพนักงานเครื่องบินอะไรเนี่ยเขาก็ต้องมีการฝึกรับการอบรมให้รับสถานการณ์มาอย่างล่วงหน้าดีเขาก็เลยรอดชีวิตมาได้มากกว่าผู้โดยสารยังไงล่ะแต่ทว่ามันก็ไม่วายที่เรื่องราวดราม่ามันจะเกิดขึ้นนะครับผม เพราะว่าเขาก็มีการมองว่าไอ้พวกพนักงานเครื่องบินเหล่านั้นน่ะ ทำไมได้ตัดช่องน้อยแต่พอตัวแบบนี้คือเอาตัวเองรอดแล้วก็ปล่อยให้ผู้โดยสารน่ะเขาได้ตายกันหมดนะครับผมก็คือใครจะมองมุมไหนมันก็ได้นะซึ่งหนึ่งในคนที่รอดมาเนี่ยก็ดันเป็นกัปตันผู้มากประสบการณ์ด้วยครับผู้ที่ได้นำเอาเครื่องบินลงจอดยังทุ่งผักนั่นแหละครับผมคนก็เลยสงสัยกันเลยว่า แล้ว ทำไมแค่ควันอย่างเดียวเนี่ยมันถึงทำให้ผู้โดยสารเขาได้ตายกันเยอะขนาดนั้นล่ะคือถ้าจะบอกว่าแค่มันเป็นควันบุหรี่เนี่ยมันก็ไม่น่าจะจิบหายกันได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับผมแต่เรื่องราวที่น่าขนลุกเนี่ยมันก็ได้มาถูกเผยหลังจากการได้สืบสวนนะครับคือเขาพบว่าเอาจริงๆแล้วถ้าหากว่าเหตุนี้มันได้เกิดขึ้นมาจากแค่บุหรี่อย่างเดียวเนี่ยเครื่องบินมันจะไม่ได้ถึงความหายนะแบบนี้นะแต่มันเหมือนกับจะมีการไปคอมโบกันระหว่างปัจจัยอีกหลากหลายปัจจัยซึ่งได้อยู่บนเครื่องบินเลยจนทำให้มันได้เกิดเป็นหายนะครั้งนี้เนี่ยแหละที่เขาก็ตีความว่ามันน่าจะเกิดจากใครบางคนสักคนเนี่ยที่ได้ไปเริ่มสูบบุหรี่ในห้องน้ำก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มักง่ายทิ้งบุหรี่ลงยังถังขยะโดยที่ไม่ดับเลยและเพื่อนๆจินตนาการดูสิว่าในถังขยะของห้องน้ำอ่ะมันต้องมีอะไรกันอยู่มันก็น่าจะมีพวกทิชชู่อะไรอยู่เต็มใช่ไหมครับแล้วพวกทิชชู่เนี่ยมันคืออะไรมันก็คือเชื้อเพลิงที่สามารถติดไฟได้ง่ายนะครับผมแต่ เท่านั้นยังไม่พอครับผม คือด้วยความที่ทั้งตัวถังขยะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่มันได้อยู่ในห้องน้ำเครื่องบินเนี่ยมันก็ถูกทำมาจากวัสดุที่เป็นพลาสติกไง ซึ่งก็แบบเป็นพลาสติกประเภทที่ติดไฟกันได้ง่ายอีก ไฟเนี่ยมันก็เลยได้เริ่มลามปามกันไปแบบไม่หยุดเลยนะครับผม ซึ่งไอ้ควันดำๆที่แอร์โฮสเตสได้เปิดไปแล้วไปเห็นในตอนแรกที่เปิดห้องน้ำออกมาเนี่ยนะ เขาก็ว่ากันว่ามันคือควันดำที่เกิดจากการเผาไหม้พลาสติกนั่นแหละ และความฉิบหายซ้ำฉิบหายซ้อนก็คือพวกพลาสติกเหล่านี้พอมันไปเผาไหม้แล้วใช่ไหมมันก็จะส่งพวกก๊าซพิษออกมาที่เป็นทั้งก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์หรือว่าก๊าซไฮโดรเจนไซยาไนด์นะครับผมซึ่งแบบชื่อไซยาไนด์เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไร มันคือยาพิษกันนะครับผมนั่นแหละไอยาพิษต่างๆมันก็เลยได้แบบล่องลอยไปทั่วเครื่องบินเลย จนทำให้ไอคนที่เขาสำลักควันไฟต่างๆมันไม่ได้สำลักแค่ควันไฟธรรมดาไงแต่มันสำลักควันพิษเข้าไปนะครับคือสูดไซยาไนด์เข้าไปเต็มปอดอะแต่เดี๋ยวแค่นั้นมันยังไม่พอนะครับ เพราะว่าบังเอิญครับว่าที่ในขั้นต่อมามันก็มีปัจจัยภายนอกที่ก็มาเหมาะเจาะกับการจะฆ่าคนให้ตายทั้งลำเหลือเกิน นั่นก็คือเรื่องราวของระบบปรับอากาศในเครื่องบินนั่นเองนะครับผมก็คือด้วยความที่เครื่องบินอ่ะมันได้บินไปอยู่สูงไงมันก็ไม่สามารถจะไปดูดอากาศอะไรจากข้างนอกได้ใช่ไหมเวลาเขาจะขึ้นเครื่องบินอะไรเนี่ยมันก็จะมีระบบที่แบบใช้อากาศในเครื่องให้มันวนๆกันคือดูดอากาศในเครื่องมากรองแล้วก็ปล่อยอะไรกันไปอีกทีแต่ทีนี้พออากาศในเครื่องมันเริ่มมีควันดำควันไซยาไนด์ขึ้นมาแล้วไอ้ระบบปรับอากาศมันก็ไปดูดควันดำเหล่านี้แล้วมันก็ไปพ่นนะครับแล้วมันไม่ใช่พ่นข้างหน้ามันดูดจากข้างหลังแล้วไปพ่นเอาข้างหน้านั่นน่ะควันพิษจากด้านหลังนะครับมันก็เลยได้ พุ่งเข้าไปสู่ด้านหน้าเครื่องบินกันอย่างรวดเร็วกันเลยนะครับผมเครื่องบินเนี่ยมันก็เลยได้ เปลี่ยนร่างเป็นเหมือนกับห้องรมควันของนาซีได้ในระยะเวลาไม่นานนะโดยจากผลตรวจสอบในภายหลังนะครับเขาก็ไปพบว่าระดับคาร์บอนมอนอกไซด์ของพวกผู้โดยสารที่มันมีอยู่ในช่วงควันหนักๆเนี่ยนะ มันอาจจะสูงไปมากถึง 1,500 ppm กันเลยนะครับซึ่งไอตัวเลขกับหน่วยเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะครับ แต่เอาเป็นว่าให้รู้กันว่าไอระดับความเข้มข้นของคาร์บอนมอนอกไซด์ระดับเนี้ยมันจะสามารถทำให้ผู้คนเนี่ยได้สลบไปเพียงแค่3พุทโธเท่านั้นนะครับคือหายใจพุทโธเข้าออก3รอบก็ขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นปริศนาก็คือจนถึงทุกวันนี้นะครับ เขาก็ยังไม่มีการตรวจสอบเจอเลยนะว่าใครเป็นมนุษย์ต้นตอคนแรกที่ได้เอาบุหรี่เนี่ยไปทิ้งไว้ในห้องน้ำนั่นนะครับผมก็คือคงจะเป็นหนึ่งในผู้ตายนั่นแหละครับผมแต่ถ้าแบบเป็นหนึ่งในผู้ที่รอดนี่หูเรื่องนี้มันน่าสลดกันไปมากเลยนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องที่น่าเป็นปริศนาต่อมาก็คือถึงแม้ว่ากัปตันกิเบร์โตผู้ที่มีความสามารถสูงส่งในการนำเอาเครื่องบินมาลงจอดครั้งนี้ได้เนี่ยนะ ในเวลาต่อมานะครับกัปตันผู้นี้ก็ได้หายตัวไปหนึ่งเที่ยวบินระหว่างที่เขาทำการบินจากโตเกียวญี่ปุ่นไปยังลอสแองเจลิสสหรัฐนะครับคือไอ้ เครื่องบินของกัปตันนั้นน่ะรู้สึกมันจะแบบหายไปท่ามกลางอากาศเลยนะครับไม่มีใครรู้ว่าเขาได้บินไปที่ไหนคืออันนี้ทำไมมันทำให้แอดนึกถึงเรื่องแบบ Final Destination อย่างเงี้ยคือเพื่อนๆไม่รู้จะเคยดูหนังเรื่องนี้เปล่านะที่มันจะมีเนื้อหาแบบคนเขาได้รอดตายมาภายแรกอะแต่แบบโยมทูตก็แบบฆ่าไปเก็บไอ้คนนั้นให้ตายไม่ได้เขาก็เลยจะหาเหตุการณ์อะไรอื่นๆเนี่ยมาตามล่าคนคนนั้นน่ะให้ลงกลับไปในนรกอีกนะครับผมซึ่งถึงแม้ว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับผมแต่ก็ต้องขอบคุณเหตุการณ์ในครั้งนี้มากที่มันก็เป็นต้นเหตุซึ่งทำให้เครื่องบินในยุคหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้อนุญาตให้ผู้โดยสารเนี่ยนำบุหรี่หรือแม้กระทั่งบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นไปบนเครื่องบินได้เลยนะแต่ว่าอันนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งสงสัยนะว่าทำไมเราเข้าไปในห้องน้ำของเครื่องบินในทุกวันนี้บางทีเรายังไปเห็นไอ้ตัวเขี่ยบุหรี่อ่ะมันยังมีอยู่เลยนะครับคืออันนี้ตอนได้แอดก็สงสัยเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมห้ามสูบบุหรี่ถึงได้มีถาดเขี่ยบุหรี่ในห้องน้ำใช่ไหมเราก็เลยไปหามานะครับแล้วก็ไปพบว่าเหมือนกับการออกแบบเครื่องบินเนี่ยเขาก็เผื่อไว้ครับเผื่อว่ามันมีเหตุจริงๆจะต้องดับบุหรี่เนื่องจากมีผู้โดยสารบางคนแบบเสี้ยนบุหรี่มากๆและอยากจะสูบเนี่ยมันก็จะได้ดับทันนะครับซึ่งไอ้นี่เนี่ยไม่ใช่กรณีเล่นๆนะมันจะมีคนบางคนที่แบบเสี้ยนบุหรี่จัดๆแต่แบบไม่สูบไม่ได้เลยบินเป็น10 10ชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยต้องแบบผูๆอะไรมาหน่อยนะครับผมซึ่งไอ้กรณีของตัวบุหรี่จริงๆเนี่ยแอดเหมือนจะยังไม่เคยได้ยินมานะแต่เราเคยได้ยินพวกเรื่องราวที่แอร์โฮสเตสเขาเล่าว่าไปเจอลูกค้าที่แบบเหมือนกับติดบุหรี่ไฟฟ้าจะสูบสักนิดนึงแบบขอสักปุ้นนึงอ่ะแล้วด้วยความที่แบบบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ต้องแบบจุดอะไรยุ่งยากเหมือนกับบุหรี่ทั่วไปใช่ไหมมันดูดปุ๊บพ่นออกมาก็มีควันและนั่นแหละมันก็จะมีพวกผู้โดยสารนิสัยไม่ดีนะครับแอบเอาบุหรี่เหล่านี้เข้าไปสูบกันด้วยนะแล้วบางคนนี่คือห้ามสูบในห้องน้ำเพราะห้องน้ำมีตัวตรวจจับควันใช่ไหมมันเอาแบบผ้าห่มอ่ะมาคลุมตัวแล้วก็แบบสูดผูเข้าไปแต่แบบแอร์โฮสเตสเขาก็รู้นะครับเพราะมันก็จะมีควันแบบปุ๊ดออกมานอกผ้าห่มกันเลยนะครับซึ่งแอร์โฮสเตสเนี่ยเขาก็ได้มีการตักเตือนอะไรกันไปซึ่งแอดขอเตือนเพื่อนๆเลยนะว่าถ้าหากใครเป็นคนติดบุหรี่มากแม้กระทั่งบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยขอร้องเลยอย่าทำเรื่องแบบนี้บนเครื่องบินนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่เราจะโดนปรับหรือโดนจับไปติดคุกนะแต่ว่ามันมีชีวิตกว่าอีกหลายร้อยอะที่อยู่บนเครื่องบินนะครับก็นั่นแหละช่วยเห็นใจคนอื่นหน่อยนะครับแต่อันนี้ถ้าหากใครอยากจะฟังเรื่องราวความลับต่างๆบนเครื่องบินอย่างเช่นเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าห้องน้ำบนเครื่องบินที่เราได้ล็อกเนี่ยเราไม่สามารถล็อกมันได้จริงๆนะคือคนข้างนอกเขาสามารถเปิดเข้าไปได้ตลอดทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับผมเราก็มีคลิปหลากหลายความลับบนเครื่องบินที่แอร์โฮสเตสไม่อยากบอกคุณให้ฟังแล้วอยู่ในลิงก์ด้านล่างกันเลยนะครับหรือใครที่จะส่ง fan art มาเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย